สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ตอนนี้เราก็มาอยู่เกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาส่อง PatchNote ของทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับ เพราะตอนนี้ทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้มี Update PatchNote Official ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปในคลิปก่อนหน้านะครับสำหรับ patch นี้ถือว่าเป็น patch ครึ่งหลังของ festival ครบรอบ ห้า ปีทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับที่มีการ Update แบบมหาศาลมากเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นทั้งกิจกรรมนะครับระบบรวมไปถึงตัวละครใหม่ด้วยนะครับโดย patch นี้เนี่ยจะมีตัวละครเข้ามาใหม่นะครับพร้อมกันทีเดียวถึง สอง ตัวเลยครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะเน้นข้อมูลของตัวละครใหม่ทั้ง สอง ตัวเป็นหลัก ส่วนที่เหลือผมก็จะพาเพื่อนๆไปส่อง PatchNote ฝั่งญี่ปุ่นแบบคร่าวๆนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง แต่ผมจะยังไม่ลงลึกมาก เพราะเดี๋ยวตอนที่เข้าเซิร์ฟไทยเนี่ยผมจะทำสรุปให้กับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งอยู่แล้วนะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูข้อมูลของตู้ Gacha ตัวละครใหม่ก่อนเลยดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับ ก็บอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยมีเซอร์ไพรส์ด้วยเพื่อนๆสำหรับตัวละครที่มาใหม่รอบนี้เพื่อนๆน่าจะพอเดากันได้นะ นั่นก็คือ Percival ครับ ก็สำหรับ Percival เนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ย meta คอมมนุษย์นะครับมันย้ายจากสีแดงมาเป็นสีเขียวแล้วนะ เพราะถ้าลองสังเกตดูนะครับตัวละครช่วงหลังเผ่ามนุษย์ตัวตึงๆเนี่ยอยู่เขียวหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Arthur Chaos นะครับป่าเฟสครบรอบ ห้า ปี และตัวล่าสุดก็จะเป็น Percival ตัวนี้นะครับสำหรับ Percival นะครับบอกเลยว่าเป็นตัวละคร support ตำแหน่งที่ สี่ ที่มีความสามารถหลากหลายเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มาดูความสามารถของ Percival กันก่อนเลยครับสำหรับน้อง Percival นะครับเอกลักษณ์เมื่อเริ่มต่อสู้ เขาจะทำการมอบเจตจำนงความอดทนให้กับตนเอง เป็นเวลา สอง turn ซึ่งเจตจำนงความอดทนเนี่ยเมื่อพวกพ้องได้รับ damage อันนี้คือไม่รวมตนเองนะ Percival จะทำการแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ จากที่พวกพ้องได้รับเนี่ยมาให้ตัวเขาเองครับ พร้อมกับทำการฟื้นฟูพลังชีวิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ที่ได้รับด้วยนะสำหรับความสามารถนี้ถือว่าเป็นความสามารถที่น่าสนใจนะครับ เพราะมันไม่ใช่ taunt แต่มันก็แบบกึ่งกึ่ง taunt นิดนึงนะ ถ้าเทียบกับความสามารถตัวละครที่มีก่อนหน้าเนี่ย มันก็จะเป็นความสามารถของทามิเอลฟ้านะครับ ทามิเอลตัวแรกเลย แต่อันนั้นเนี่ยมันจะอยู่ที่ skill กดใช้นะครับ ส่วนน้องเพอร์ซิวลวันนี้มันจะอยู่ที่เอกลักษณ์หรือว่า passive เลย นอกจากนี้ยังเพิ่มความสามารถด้านป้องกันให้กับพวกพ้องที่กำหนด สิบ บเปอร์เซ็นต์ ต่อพวกพ้องที่กำหนดที่เข้าร่วมต่อสู้ หนึ่ง คน เท่านั้นยังไม่พอ เมื่อตนเองใช้ skill โจมตีเป้าเดี่ยวนะครับ จะทำการมอบเพ่งจิตโจมตีให้กับเป้าหมายเป็นระยะเวลา สอง turn ด้วยสำหรับพวกพ้องที่กำหนดของ Percival ก็คือเผ่ามนุษย์กับตัวละคร เจ็ด บาปเพื่อนๆ ถือว่าตรงกับ meta ปัจจุบันเลยนะ เรียกได้ว่าไปได้ทั้งทีม Arthur Chaos แล้วก็ทีมป่าหรือว่าทีม เจ็ด บาปเลยนะครับ ส่วนความสามารถเพ่งจิตโจมตีเนี่ยจะสามารถทำให้ศัตรูนะครับลดต้านคริลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าศัตรูได้รับความเสียหายจาก skill โจมตีเดี่ยว สอง ครั้ง จะได้รับ damage เพิ่มเติมไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ โดยความสามารถเสริม damage อันนี้มันจะเกิดขึ้นได้ turn ละ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ ความสามารถยังไม่หมดเพื่อนๆ Percival ยังเพิ่มความสามารถด้านพลังชีวิตของตนเองได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อพวกพ้องที่มีชีวิตรอด หนึ่ง คนด้วยนะครับ อีกทั้งเมื่อพวกพ้องหมดสติจากการต่อสู้ หนึ่ง คน Percival เขาก็จะทำการเพิ่ม damage critical ให้กับตนเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เอาจริงแค่เอกลักษณ์เนี่ยไม่โกงก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ <laughs> คือถ้าให้เปรียบเทียบแบบง่ายๆนะครับ ด้วยความสามารถเอกลักษณ์นี้มันสามารถทำให้น้อง Percival เนี่ยไปได้ทั้งแนวหน้าแล้วก็แนวหลังเลยนะ โดยแนวหลังตัวละครที่จะตกงานเนี่ยมันก็คือกิลทันเดอร์เพื่อนๆ เพราะ Percival นะครับถ้าไป support ทีมมนุษย์กับทีมเจ็ดบาป มันสามารถทำหน้าที่แทนกิลทันเดอร์สีเขียวได้เลย โดยกิลทันเดอร์เขียวเราเอามาใช้แค่เอกลักษณ์เท่านั้นนะครับ คือ skill ใช้งานอื่นๆเนี่ยเรียกได้ว่าไม่สามารถใช้งานได้เลยนะ เวลาอากาศขึ้นมันก็คือลกมือนะครับ แต่ Percival ตัวนี้ไม่ใช่เพื่อนๆ สามารถเอาไป support ตำแหน่งที่ สี่ ได้นะครับ อีกทั้งเวลาเพื่อนตาย Percival กระโดดเข้ามา ยังสามารถ boost damage ให้กับตัวเขาเองได้อีกด้วยนะ หรือพูดง่ายๆเราสามารถคาดหวังให้ Percival ตัวนี้ปิดทีมฝั่งตรงข้ามได้เหมือนกันนะครับ ก็ผมเชื่อว่าความสามารถ Percival ระดับนี้เนี่ยเพื่อนๆลองเอาไปคิด combo เล่นน่าจะสนุกนะ เพราะตัวละครเผ่ามนุษย์กับ เจ็ด บาปยุคนี้ที่น่าสนใจบอกเลยว่ามีเยอะมากครับ ต่อมาครับเรามาดู skill ใช้งานกันบ้างนะครับสำหรับ skill แรกครับจะเป็น skill โจมตีเป้าเดี่ยวนะครับที่มีความสามารถ Rush โดยความสามารถ Rush นี้ก็คือสามารถเพิ่มอัตราคีเป็น สอง เท่า และหากเป้าหมายติดสถานะเพ่งจิตโจมตีอยู่จะเสริม damage ให้อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ ส่วนท่าที่สองนะครับก็จะเป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยวเหมือนกัน ที่มีความสามารถในการลดเกจไม้ตายได้ สาม จุดนะครับที่เลเวลสูงสุดนะ ก็ถ้าดูจาก set skill ตรงนี้แล้วนะครับ combo แบบง่ายที่สุด ถ้าไม่นับรวมไม้ตายนะ น่าจะเป็นการใช้ท่าที่ สอง ก่อน แล้วค่อยใช้ท่าแรกนะครับ เพราะจะสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ และสุดท้ายท่าไม้ตายครับ Percival จะเสริมความสามารถด้านโจมตีให้กับตนเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นาน สอง turn และสร้าง damage เป้าเดี่ยว เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีให้กับเป้าหมายนะครับ ที่มีเอฟเฟกต์สะบั้นหรือเพิ่มอัตราคีเป็น สาม เท่าได้ นอกจากนี้ยังสร้าง damage เพิ่มเติมจาก damage ที่เป้าหมายได้รับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสริมเข้าไปอีกฮิตได้อีกด้วยนะ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นความสามารถของ Percival ตัวนี้นะ บอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยผมว่าเป็นตัวละครที่ครบเครื่องมากนะครับ อย่างที่บอกไปอยู่แนวหน้าก็ได้ หรือจะเป็นตัวละคร support แนวหลังเนี่ยก็โหดไม่แพ้กันเลยนะ แล้วก็ต่อมาครับตัวที่สองครับก็จะเป็นน้องวายคุงนะครับสำหรับวายคุงเนี่ยตัวนี้ก็ไม่ใช่เล่นๆเพื่อนๆที่สำคัญตัวนี้เนี่ยไม่สามารถได้รับจาก Gacha นะครับ ทุกคนจะสามารถรับได้ฟรี จากการเข้าร่วมกิจกรรมเท่านั้นนะ โดยความสามารถเอกลักษณ์ครับ เมื่อเข้าร่วมต่อสู้กับพวกพ้องที่กำหนด ตนเองและพวกพ้องที่กำหนดจะเพิ่ม stat ทุกอย่างได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆ อันนี้คือ stat ทุกอย่างนะ ไม่ใช่แค่ stat พื้นฐานเท่านั้นนะครับ โดยพวกพ้องที่กำหนดของวายคุงเนี่ยจะเป็นกัปตัน Hawk แล้วก็น้อง Hawk กับออสโลนะ บอกเลยทีมหมูหมูตอนนี้ผมว่าน่าจะเป็น comp ที่น่าสนใจมากนะครับ เวลาที่มีช่วงเทศกาลมานะ เพราะเวลาที่เทศกาลมาเนี่ย Hawk กัปตันมันจะได้รับ buff เพิ่มเติมพิเศษอยู่แล้วนะครับ และยิ่งไปกับไวคุงเนี่ย stat ของ Hawk น่าจะแบบ over มหาศาลมากๆนะ ส่วน skill แรกครับ จะเป็น skill โจมตีเป้าเดี่ยวนะครับ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีที่มีเอฟเฟกต์เจาะเกราะเพิ่มอัตราเจาะเกราะเป็น สาม เท่าได้ครับ แล้วก็ท่าที่สองโจมตีเป้าเดี่ยว สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี พร้อมกับลดเกจไม้ตายของศัตรูลง สาม จุดได้นะครับสำหรับ skill ใช้งานของไวคุงเนี่ยทั้งสองท่าเข้าใจโคตรง่ายนะ และสุดท้ายท่าไม้ตายครับ ก็จะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวเหมือนกัน เก้าร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีที่มีเอฟเฟกต์สะบั้นหรือเพิ่มอัตราขีเป็น สาม เท่านะครับสำหรับวิธีรับไวคุงเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะ แล้วก็ต่อมาครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือ line up เพื่อนๆ line up เนี่ยบอกเลยว่าผมว้าวมาก คือทีมงานเขาเหมือนแบบคัดเน้นๆมาให้เลยอะตัวละครในตู้นะครับมีเพียงแค่เท่าไหร่ สี่ แปด สิบเอ็ด ตัวเท่านั้นเพื่อนๆ ที่สำคัญ สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ เป็นตัวละครที่สามารถใช้งานได้เกือบทั้งหมดนะ ตัว seasonal ที่น่าสนใจก็มีอยู่เพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น diane Valentine King ปีใหม่นะครับ สองตัวนี้บอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยใช้กันเยอะมากนะ และสำหรับใครที่ยังไม่มี Elizabeth แอล อาร์ นะครับ น้องเบ็ดแดงก็อยู่ในนี้ด้วยนะ และเมื่อผมพูดแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะแบบเฮ้ยเบ็ดอยู่ในตู้แล้วถ้าดวงไม่ดีเนี่ยเราก็ไม่ได้อยู่ดีป่ะ บอกเลยว่าเพื่อนๆมีโอกาสได้ครับ เพราะล่าสุดครับ การันตีมันเปลี่ยนไปเพื่อนๆ เพราะถ้าเรามาดูเกรด mileage นะครับ สามร้อยเนี่ยคือเหมือนเดิมนะ มันจะสุ่มตัวละคร เอส อาร์ ใน line up หนึ่งตัวนะครับ แต่ หกร้อย เพื่อนๆ รอบนี้เนี่ยเราสามารถเลือกตัวละครในตู้นะครับที่ต้องการได้เลยหนึ่งตัวครับ oh my god อันนี้คือเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะ ผมว่าหลังจากนี้ถ้าทีมงานเขาทำแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ เพราะบางทีบางตู้เราอยากจะได้ตัว pick up ตัวใหม่หน้าตู้เพียงแค่ตัวเดียว แล้วเวลาที่เราครบการันตี เราอยากจะเลือกตัวละครอื่นที่ยังไม่มี มันก็จะมีช่วงเวลาแบบนั้นอยู่นะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นแบบนี้ทุกตู้หรือเปล่านะครับ แต่ผมก็หวังว่าหลังจากนี้เนี่ยขอให้มันเป็นอย่างนี้ทุกตู้แล้วกันนะ อ่ะโอเคก็สำหรับข้อมูลตู้ Gacha นะครับจบไปต่อมานะครับเดี๋ยวเราก็มาดู patch โดยรวมของฝั่งญี่ปุ่นนะครับว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจ Update เข้ามาบ้างนะครับเริ่มจากอย่างแรกครับคอนเทนต์ใหม่เพื่อนๆแน่นอนเปิดตัวละครใหม่อย่าง Percival มาขนาดนี้นะครับเขาก็มาพร้อมกับเนื้อเรื่อง chapter ใหม่ด้วยนะที่สำคัญมัน require ให้เราจบเนื้อเรื่อง chapter สามสิบ ก่อนนะครับจึงจะสามารถเข้าเล่นเนื้อเรื่องใหม่ตรงนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังดองไว้อยู่นะครับแล้วอยากจะเล่นเนื้อเรื่องใหม่ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆก็รีบปั่นกันให้เรียบร้อยนะเพราะของเราเนี่ยยังมีเวลาเตรียมตัวอีกหนึ่งอาทิตย์เลยนะครับแล้วก็อย่างที่สองครับเนื้อเรื่องใหม่เนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับโรงเตี๊ยมใหม่ด้วยนะครับนี่หน้าต่างโรงเตี๊ยมนะครับซีซั่นใหม่ก็จะอยู่กลางป่าแบบนี้นะกลางป่าไหม <laughs> กลางป่ามั้งคือผมอะไม่รู้เนื้อเรื่องนะไม่รู้ว่าเป็นยังไงเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะนอกจากนี้ Percival เรานะครับก็จะได้ชุด costume ใหม่ที่มาพร้อมกันทีเดียวถึงสามชุดเลยนะครับต่อมาก็จะเป็นในหมวดของแพ็กเกจใหม่นะครับก็แพ็กเกจใหม่เนี่ยบอกเลยว่าก็ช่วงนี้นะครับแพ็กเกจน่าสนใจเรียกได้ว่าเยอะนะใครที่เป็นสาย value เนี่ยผมว่าน่าจะหนักใจพอสมควรนะครับตัว power up ใครที่อยากจะจัดเพิ่มก็สามารถมาจัดเพิ่มได้นะครับอีกยี่สิบใบตรงนี้นะนอกจากนี้ก็จะมีแพ็คพิเศษนะครับเพิ่มมาอีกสองแพ็คด้วยนะซึ่งแพ็คเพชรอันนี้เนี่ยมันสามารถซื้อได้ครั้งเดียวนะครับแต่อันซ้ายเพื่อนๆอันนี้บอกเลยเป็นของดีสำหรับคนที่ชอบใช้เงินแก้ปัญหานะครับมันคือ Chapter Clear Pack ครับใช่เพื่อนๆฟังไม่ผิดใครที่ติดเนื้อเรื่อง chap ไหนนะครับแล้วอยากจะใช้เงินแก้ปัญหาเพื่อนๆสามารถมาซื้อ scroll อันนี้เพื่อเอาไปใช้ข้าม chapter ที่ติดได้นะครับวิธีใช้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะคือถ้าเรากดดูนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีปุ่มเขียนว่า chapter skip อยู่คือ scroll อันนี้เนี่ย เราจะไม่สามารถหาได้จากเกมนะต้องซื้อเท่านั้นนะครับจ่ายเงินเท่านั้นพอซื้อเสร็จปุ๊บเรากด chapter ที่ติดเราก็สามารถมากดปุ่ม skip ตรงนี้ได้เลยนะซึ่งเขาบอกคร่าวๆนะเขาบอกว่ามันสามารถใช้ได้ตั้งแต่ Story Chapter เจ็ด ไปจนถึง Chapter สามสิบ นะครับณ patch ปัจจุบันนะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายรีบนะครับสายหัวร้อนแล้วอยากจะใช้เงินแก้ปัญหาเนี่ยก็สามารถมาจัดได้นะแต่ส่วนตัวอันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างเป็นของฟุ่มเฟือยนะคือถ้าจะเสียเงินอันนี้เนี่ยผมว่าเก็บไปซื้อพวกแพ็ครายเดือนรายสัปดาห์จะดีกว่านะครับต่อมาในส่วนของอีเวนต์นะครับก็จะมีเป็นอีเวนต์ Login Bonus สองสัปดาห์นะครับแจกตั๋ว Jumping Box Part สองของน้องฮอกจังที่เป็นตั๋วสีเขียวนะครับก็อย่าลืมมา login ให้ครบสิบสี่วันกันด้วยนะแล้วก็ต่อมาจะเป็น Special Mission ครับของครึ่งหลังนะครับโดยครึ่งหลังเนี่ยของแจกก็ดีเหมือนเดิมนะสำหรับของทั่วไปนะครับอีกทั้งรางวัล final เนี่ยจะเป็นเหรียญ One Step โดยเพื่อนๆสามารถปลดตัวละครหนึ่งตัวได้แบบชิวๆนะแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอเหรียญอันนี้เนี่ยส่วนมากมันจะจำกัดเวลาการใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปใช้กันให้เรียบร้อยด้วยนะนอกจากนี้ก็จะมีตั๋ว Gacha เปิดตู้ Possible นะครับให้อีกสิบใบตรงนี้นะส่วนต่อมาก็จะเป็นกิจกรรม Jumping Box Part สองนะครับก็จะเหมือน part แรกนะครับส่วน Line Up Part สองเนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลยจะมีตัวละครแจกนะครับระดับ ยู อาร์ ถึงสี่ตัวโดนาแดง Arthur Excalibur สีเขียวนะครับ merlin แร็กนาร็อกแล้วก็ตัวละครใหม่อย่างไวคุงนะและรางวัลสุดท้ายของ Jumping Box นะครับก็จะเป็นตัวเลือกตัวละครระดับ Festival นะครับเพื่อนๆสามารถมาเลือกตัวละคร Fest ที่ต้องการใน Line Up หกตัวตรงนี้ได้เลยหนึ่งตัวนะอ่ะโอเคแล้วก็จะมีกิจกรรม buff นะครับ part ครึ่งหลังนะมาเพิ่มเติมนะครับตรงนี้นะอันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์เปิดการ์ดนะครับเก็บขนนกแล้วก็มาเปิดการ์ดสุ่มของได้นะของรางวัลก็ตามนี้เลยครับ โอเคแล้วก็นี่เลยอ่านี่ครับน่าสนใจ Return สำหรับบอสสามพี่น้องนะครับแน่นอน Final Boss มาแบบนี้เนี่ยมันก็จะแจกเพชรแบบตึงๆนะรอบนี้ได้สามสิบห้าอันเลยเพื่อนๆแต่ก่อนผมจำได้ว่าสามสิบนะหรือผมจำผิดไม่รู้นะครับเออก็ถ้าผมจำผิดยังไงก็เขียนมาบอกหน่อยนะสำหรับรางวัลเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆติด top ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ถ้าเพื่อนๆอยู่ใน top หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะได้รับเพชรสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า เม็ดนะแต่ถ้าขยันเนี่ยก็จะสามารถรับของรางวัลเพิ่มเติมได้นะครับส่วนร้านค้าแลกเปลี่ยนครับอ่าก็นี่เลย ของดีๆเพียบนะครับในร้านค้านะต่อมาก็จะเป็นพาเลทบอสตัวที่สามนะครับบอสเมาแลกนะครับก็จะเปิดให้เราได้เล่นกันนะของรางวัลก็คล้ายๆเดิมนะครับจะเป็นตามนี้นะแล้วที่เด็ดของ Update รอบนี้อีกหนึ่งอย่างเนี่ยก็คือนี่เลยเพื่อนๆ พี วี พี Chaos นะครับกลับมาอีกครั้งแต่รอบนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันอัปเกรดด้วยนะคือจากเดิมนะครับ พี วี พี โหมด Chaos มันจะอยู่สองอาทิตย์ใช่ปะรอบนี้เนี่ยทีมงานเขาปรับให้กระชับลงนะครับเหลือเพียงแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นแต่ของรางวัลที่ได้เนี่ยเท่าเดิมเพื่อนๆของรางวัลคือเท่าเดิมเป๊ะๆเลยนะอันนี้ผมว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะนอกจากนี้ก็จะมีเปิดร้านค้าพิเศษด้วยให้เราสามารถเอาเพชรนะครับมาแลกของต่างๆเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะก็สำหรับร้านค้าพิเศษตรงนี้เนี่ยถ้าให้แนะนำจริงๆผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้แลกเท่าไหร่นะซึ่งอันที่น่าจะแลกคุ้มสุดเนี่ยก็น่าจะเป็นเพชรกับสร้อยสามสิบห้าอันตรงนี้นะครับแต่ถ้าไม่รีบจริงๆเนี่ยผมก็ไม่แนะนำนะผมว่าเพื่อนๆรอแจกจากกิจกรรมในเกมดีกว่าพอช่วงหลังเนี่ยทีมงานเขาก็พยายามแจกสร้อยเยอะขึ้นกว่าเดิมแล้วนะ dungeon พิเศษโซกาเลสก็จะมีการเปลี่ยน line up นะครับรอบนี้จะได้เหรียญปลุกพลังแสงห้าอันต่อวันเลยครับส่วนกิจกรรมต่อมาจะเป็นกิจกรรมลดราคา costume ครับโดยชุดพวกนี้รู้สึกว่าน่าจะขายเป็น เติมเงินมั้งเติมเงินเท่านั้นนะครับแต่ชุดข้างล่างตรงนี้เพื่อนๆพวกชุดเก่าๆเนี่ยเราสามารถซื้อได้ส่วนละยี่สิบเพชรขายแบบแยกด้วยนะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเก็บของตัวละครไหนนะครับก็ไปจัดกันได้นะ อ่านี่เลยโอ้โหยกขโยงมาเพียบเลยนะครับชุดสวยๆทั้งนั้นเอาจริงๆชุดเก่าๆรุ่นแรกมันก็เท่ๆเยอะนะอีเวนต์ต่อสู้ประจำสัปดาห์นะครับรอบนี้ก็มีมาแค่อันเดียวเท่านั้นนะครับส่วน System Upgrade นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนเซิร์ฟเราแล้วกันที่เห็นหลักๆเลยเนี่ยก็จะมีหน้าต่างหอคอยโซกาเลสนะครับก็จะมีการ Update เยอะพอสมควรรวมไปถึงเกรด mileage ในดันต่างๆด้วยนะได้ของรางวัลที่มากขึ้นนะครับประมาณนี้นะอันนี้เราก็ดูไปแล้วนะครับเป็น chapter skip นะที่เราพูดกันในช่วงต้นคลิปนะครับอ่ะโอเคก็สำหรับข้อมูล Update ฝั่งญี่ปุ่นนะครับคร่าวๆเนี่ยก็จะประมาณนี้นะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันเพื่อนๆมีความคิดเห็นไงบ้างนะครับกับ Update ใหม่ที่จะมาในสัปดาห์หน้าของ เซิร์ฟ Global Asia ของเรายังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันได้นะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそ